ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องแม่ชอบรีวิวอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะเห็นว่าแม่นิวนะคะทำการหน้าสดอีกแล้วนะวันนี้นะคะแม่นิวก็มีของเล่นใหม่นะคะมารีวิวเนาะ ก็คือเจ้าแป้งตัวนี้เลยค่ะ นี่ แป้งจอห์นสันตัวนี้นะคะ เขาชื่อว่า Fresh and Smooth Face Powder Oil Control เป็นสีเบจนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีอยู่2สีด้วยกันเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีสีขาวแล้วก็สีเบจนะคะ ตัวนี้แม่นิวก็เลยเลือกสีเบจมาทำการรีวิวเนาะทุกคน ตัวนี้นะคะแม่นิวสั่งจากเพจ มาดามมดเนี่ยค่ะสักอย่างเนี่ยประมาณเนี้ยเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางแบบเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรมาเนี้ยค่ะ น่าจะ100กว่าบาทเนาะแม่นิวก็เลยจะมาลองให้ดูว่าเฮ้ยแป้งจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่เราเคยใช้เนี่ย มันจะสามารถปกปิดได้ดีไหมระหว่างวันเนาะเขาบอกว่าเนื้อละเอียดบริสุทธิ์ช่วยควบคุมความมันส่วนเกินได้นานถึง8ชั่วโมงนะคะ เพื่อผิวหน้าเนียนใสไร้ความมันได้นานกว่านะคะ แล้วที่สำคัญคือเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ใช้ได้ทุกวันแม้ผิวที่บอบบางนะคะ ปริมาตรที่เขาให้มานะคะ ทุกคนก็คือปริมาตร10กรัมเนาะเดี๋ยวแม่นิวจะมาลองให้ดู คือด้านนี้แม่นิวจะลงรองพื้นนะคะ และด้านนี้ก็จะไม่ลงรองพื้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามารถปกปิดได้ดีไหม ข้างในก็จะเป็นตลับแบบนี้เลย สีชมพู น่ารักมากนะคะ แล้วก็ให้พับมา1อันนะคะ กับแป้งนะคะ นี่คือสีเบจนะคะ คิดว่าสีเบจน่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ แม่นิวก็เลยสั่งสีเบจมา แม่นิวจะลงรองพื้นนะคะ แม่นิวจะลงให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้เลยนะ แบบ พูดว่าไงอะ จะได้ไม่ เวลาที่แม่นิวแต่งคอมพิวต์ออกมาจะได้ไม่แบบไม่เห็นความแตกต่างกันมากจนเกินไปเนาะ แม่นิวก็ทำการลงรองพื้นสำหรับด้านนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นิวจะลงแป้งให้ดูเลยเนาะว่าเป็นยังไง นะคะ เนื้อแป้งเขารู้สึกว่าบางเบานะคะ เท่าที่แม่นิวลองจับดูเนี่ยนะคะ อ่ะ ลองแท็บไป นี่นะคะ ความแป้งตัวนี้ไม่ได้มีความปกปิดอะไรเลยนะคะทุกคนคือมันบางมากๆเลยนะคะ มากๆถึงมากที่สุดเลยอะ นะคะ เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นอะ <laughs> เขาก็บอกว่าเป็นแป้งนี่แหละนะคะ แต่เท่าที่สัมผัสได้ก็คือรู้สึกว่าบางเบามากๆเลยนะถ้าใครเคยใช้แป้งศรีจันทร์อะก็จะรู้สึกว่าประมาณนั้นเลยนะคะ เหมือนแป้งฝุ่นทุกคนแต่เอามาอัดแข็งนะคะ แม่นิวขอแต้มตรงนี้นิดเดียวนะจะได้รู้เลยว่า ควรลงรองพื้นหรือเปล่า ควรจะลงรองพื้นนะทุกคนเพราะว่าไม่รอดแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่นิวขอลงรองพื้นด้านนี้ก่อนนะคะ ไม่รอดแน่ๆจ้า โอเคแล้วก็ลงแป้งเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็แม่นิวก็ลงเสร็จแล้วนะคะทั้งสองด้านนะทุกคนก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้มีความปกปิดอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแป้งฝุ่นผสมรองพื้นสีเบจเอาอย่างนั้นดีกว่านะคะเวลาทาก็จะรู้สึกว่าบางเบาหน้ามากเห็นไหมก็ยังมีริ้วรอยอยู่แม้กระทั่งแม่นิวอะลงรองพื้นไปแล้วนะคะก็ยังมีริ้วรอยให้เห็นอยู่นะคะนะซึ่งแป้งตัวนี้แม่นิวว่าถ้าเขาจะตอบโจทย์นะก็จะเป็นเรื่องของความแบบ คนที่ชอบแบบเป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่า คนที่ไม่ชอบทาแป้งเหนอะๆนะคะหรือว่าชอบแบบความเบาสบายหน้านะคะแล้วก็ปกปิดในระดับกลางเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีริ้วรอยนะหรือว่าคนที่มีริ้วรอยแต่ก็ต้องแบบลงรองพื้นไว้ก่อนนะคะตัวนี้เนาะก็สำหรับแม่นิวนะแม่นิวก็ชอบนะคะตัวนี้คิดว่าจะสามารถทาไปทำงานได้ทาไปในชีวิตประจำวันได้นะคะในวันที่แบบเราไม่อยากจะแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องการความปกปิดอะไรมากมายนะคะก็นี่แหละค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ลองไปหาซื้อดูได้ค่ะเจ้าแป้งจอห์นสันตัวนี้แต่ว่าแม่นิวอะ ไม่แน่ใจว่าเขาอะมีขายตาม EVEANDBOY หรือเปล่า ไม่แน่ใจจริงๆนะคะเพราะว่านี้แม่นิวสั่งมาจากเว็บสั่งมาจากเพจใน Facebook นะคะเพจมาดามมดเนี่ยค่ะเขาจะเขียนภาษาอังกฤษนะคะ นั่นแหละ ก็ถ้าแม่นิวเจอเพจเดี๋ยวแม่นิวจะ เอาภาพขึ้นให้ดูข้างล่างนะคะเนาะก็ตัวนี้ราคา100กว่าบาท ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูได้นะคะ วันนี้นะคะแม่นิวก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ นี่เลยก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แม่นิวด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ จะได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อไป ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ คลิปนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย